หมูผัดที่นี่อร่อยมากนะคะ ทำไมไม่กินล่ะคะ
มันมันผมไม่กิน
อืม ซุปเนื้อเผ็ดก็อร่อยนะคะ
เผ็ดผมก็ไม่กิน
ทำไมถึงเลือกกินแบบนี้ล่ะคะอาจารย์
คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันสารอาหารครบแล้วทำไม ไม่ต้องว่างแล้วเร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว
<gasps>
อะไร
คะ
มองผมทำไม
ก็แค่ แปลกๆนะคะ คิดไม่ถึงนะคะว่าจะได้เจอกับอาจารย์อีก ไม่ใช่แค่ได้ทำงานโรงพยาบาลเดียวกันนะ แต่ยังได้มากินข้าวที่โรงอาหารด้วยกันอีกด้วยอะค่ะ
แล้วคุณชอบไหมล่ะ
เอ๊ะ ชอบอะไรคะ หมายความว่ายังไงอะ ชอบอะไรเหรอคะ โอ้ คงจะไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดใช่ไหมคะ
แต่ผมชอบนะ
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ